วิธีการป้อนผลรางวัลใส่ในโปรแกรม SupersootrX สี่ Plus นะครับ สามารถทำได้โดยทำตามนี้นะครับ ลำดับแรกคลิกที่ปุ่มเปิดสถิติขึ้นมาครับ ถ้าเรามีสถิติอยู่ซึ่งเป็นสถิติที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มเคลียร์ครับ แต่ถ้าเป็นสถิติที่เราต้องใช้งานอยู่เรื่อยๆ เราไม่ต้องเคลียร์นะครับ หลังจากนั้นให้ดูที่ด้านขวามือครับ ช่องแรกเป็นช่องวันที่ ตรงนี้ต้องเป็นวันที่ที่ตรงกับที่เราป้อนนะครับ ตัวเลขสองตัวแรกคือวัน ตัวเลขสองตัวถัดมาคือเดือน สี่ตัวถัดมาคือปีพศ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนหรือป้อนวันที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกที่หน้าป้อนหลักร้อยเองนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถป้อนเลขสามตัวและสองตัวในแต่ละรอบได้ หลังจากนั้นเราก็ป้อนเลขของแต่ละรอบลงไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาเลขอะไรมาป้อนบ้าง ยกตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นตัวอย่างการป้อนสถิติฮานอยนะครับ นอยรอบแรกผมก็จะป้อนนอยพิเศษ รอบที่สองก็จะป้อนนอยดั้งเดิม นอยที่สามเอ่อรอบที่สามก็จะป้อนนอย วี ไอ พี รอบที่สี่ไม่มีเราก็ป้อนเลขศูนย์เข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น รอบแรกอย่างนี้ รอบที่สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สาม แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง รอบที่สี่ถ้ามีเลขอื่นๆเราก็ป้อนเข้าไป แต่ถ้าไม่มีเลขให้เราป้อน หรือเราอยากจะป้อนแค่สามรอบนะครับ เราก็ป้อนเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Gen ตัวเลขที่เราป้อนก็จะไปอยู่ในช่องด้านซ้ายมืออย่างนี้ แล้วเราก็คลิกที่ปุ่มบันทึก ตัวเลขที่เราป้อนก็ก็จะเข้ามาอยู่ในโปรแกรมเรียบร้อย ทีนี้ในกรณีที่เราต้องการเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มเปิดสถิติขึ้นมาครับ แล้วก็เปลี่ยนวันที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ แล้วก็ป้อนผลเข้าไป ป้อนเข้าไปได้เรื่อยๆ เออได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ จนกว่าจะครบตามข้อมูลที่เรามีนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มบันทึกครับ เรียบร้อยครับ